สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะค่ะ หลังจากที่หายไปเมื่อวานมื้อนี้กับพาพี่น้องเขาโคกเขาป้าค่ะ กับกรรณิกา ชาแนลค่ะ
ว่านลอยขับรถเมิดมือ ไปเมิดมือคำบันนี้เมื่อยบันนี้ เลยบ่ได้มาหาเห็ดพี่น้อง
ตื่นขึ้นลุกบ่ได้ขาลอย
ครับสวัสดีครับ มาเห็นแล้วพูด
มาละค่ะ
ดอกบักใหญ่พี่น้อง ใหญ่อีหลีมา
โอ้ยให้เฮาซอง
อืมพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเห็ดไข่ขาวใหญ่ค่ะ ปาด
ใหญ่อีหลี
เอ้าบาวสวิตเก็บ
อืม อืม อืม
แต่สะอ่อนดอกอู้ดอกสุดยอดแฮง นี่มาละค่ะ ดอกแหกแหกมานของเฮาข้าวแป้งค่ะพี่น้องดอกงามๆค่ะ
ไป
เห็ดไข่ขาวดอกน้อย เบิ้ง ดอกก็งามงามเลยค่ะมันห่างเอ้า คือว่าแหละเก็บเห็ดหนานี่
เห็ดน้ำหมอก
เห็ดน้ำหมอกยัง
เห็ดปวก สองอัน
โอ้ยปวกตาพี่น้อง
ตัวนี้ตัวนั้นบ้าง จูบ โอ้ย
หักปวดบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
อืม อืม แก่นเลยดิน
อืม ละโงกขี้เถ้าค่ะพี่น้อง
อืม
หมองนี้บ่าวสุวิทย์พอตั้งสามดอก พี่
อืม
เห็ดเผิ่งเขาจี้พี่น้อง เห็ดไข่ขาวค่ะพี่น้อง
อืมว้าวแจมพี่น้องแจมโอ้
ว้าวมีสองดอก
สองดอกนะไป
นี่อีกดอกหนึงงามๆค่ะ
อืม งามเนาะเห็ด
เห็ดไข่ขาวงามงาม
เห็ดวันนี้
มันหมานเด้อ ไข่ขาวค่ะพี่น้องดอกหน่อย
อ่า ข้าก็เกือบกิ่ว
ของกินค้าง แดงสองดอกค่ะเห็ดแดงหน่อย ว่าสุวิทย์ว่ากินได้บ่ว่าซั่น
เอาขามันแดงเนาะ
นั่นดิ
เอาอยู่บ่
<laughs> เอาหมดนาทีนี้ เห็ดผึ่งหวานค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ พี่น้อง ฝนกะลิ่นล่ะค่ะตอนนี้ ฝนก็เริ่มรินแล้วสิหาได้ด้นปันไดเนาะค่ะพ่วมแต่ใดพ่อปนหนึ่งใหญ่ๆนี่แหละค่ะ เห็ดไข่ขาว เบิ่งค่ะคันแม่นฝนตกก็สิได้กลับบ้านล่ะค่ะถ้ามันสภาพอากาศ ข้าวแป้งค่ะพี่น้องเห็ดข้าวแป้งดอกใหญ่
อืม
ส่ำเห็ดไข่ขาวเลย งามงามดอกนึงค่ะเห็ดข้าวแป้งค่ะ
เสียงฝนก็กำลังลิ่นลิ่น
ฝนก็เริ่มสิตกแล้วสิได้โง่ออกจากป่าแล้วพี่น้องได้ส่ำได้เก่าเท่านั้นล่ะค่ะ
เสียงโง่ เปียกแน่ละ
อันตกแห้งมามันก็สิบ่ ออกจากป่าบ่ได้ ได้พอกิน ละโงกขี้เถ้าค่ะพี่น้อง ดอกงามงาม
ใหญ่จังนะ
เผื่อจะเจอ
อืม
แป้งค่ะพี่น้องดอกน้อย แป้งค่ะพี่น้อง
โอ้ยฝนก็ลิ่นแห้ง
คือสิแม่นดอกสุดท้ายแล้วล่ะนี่เมื่อละ
เปียก
เห็ดผึ่งหวานทางออก ออกจริงๆแล้ว ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กลับมาหอนเฮือนแล้วค่ะนี่เฮ็ดได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะ ปนหนึ่งนี่ล่ะ แต่ดอกก็งามอยู่ฝนมันไล่เนาะค่ะก็เลยกลับก่อนแล้วก็เฮ็ดมันก็อยากออกห่างนำแหน่ คลิปนี้ก็อาจสิสั้นๆแหน่จักหน่อยล่ะค่ะเพราะว่าตามสภาพเลยเนาะ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแป้งกับบ่าวสุวิทย์ทางสองกรรณิกา ชาแนลค่ะ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ น้องแป้งกับบ่าวสุวิทย์นำแน่เด้อค่ะทางสองกรรณิกา ชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะ
ใส่บอกว่าอย่าง มันละหนี ก็ได้อยู่
มันจะมีแสงมีแสง
แต่ว่า
โอ้ย